ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ กีฬาการปลูกป่านะครับ วันนี้ปู่นำเสนอ ไม้ป่านะครับ ไม้ป่าโตเร็ว ราคาดีนะครับ ตัวนี้นำเสนอพยุงนะครับพยุงไทย พยุงไทย ต้นใหญ่ๆสวยๆนะครับ นี่นะครับพยุงไทย ตัวนี้สูงน่าจะ 1.20 เมตรได้นะครับตัวนี้ ความสูงนะครับ อันนี้น่าจะประมาณสัก60 เซน70 เซนนะครับ ตัวนี้เป็นพยุงป่านะครับพยุง ไม้ป่าที่ แก่นสวย สวยมากๆนะครับแก่น ไม้พยุงนะครับ เพื่อนที่สนใจนะครับ ติดต่อมาที่ย่าเลยนะครับ 0867343078 นะครับ ไม้พยุงไม้ป่า นี่นะครับเป็นไม้ป่า ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เป็นมะฮอกกานีนะครับมะฮอกกานีกับ พยอม สนใจนะครับเชิญติดต่อได้ที่ปู่ย่าเลยนะครับ ครับ สวนปู่ย่าอยู่ตรงข้าม สวนวนธรารีสอร์ทนะครับติดถนนใหญ่สาย พิษณุโลกหล่มสักนะครับกิโลเมตรที่43 44ประมาณนี้นะครับ43 44อยู่ติดถนนใหญ่4เลนนะครับมาง่ายสะดวกนะครับไปมาสะดวก สนใจนะครับ โทรมาหาปู่ย่าได้ครับ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ